สวัสดีครับผมอยู่กับผมวอย Excavator นะครับ ทางด้าน YouTube แล้วก็เพจนะครับ TikTok ด้วยนะครับผม สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดีน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ชาวรถขุดนะครับหรือว่าขับรถขุดทุกท่านนะครับ อยู่กับงานขุดสระใช้น้ำเพื่อการเกษตรนะครับปลูกทุเรียนอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับผม ขนาดของสระ5 ไร่นะครับ เจ้าของบอกลึกเต็มที่นะครับลึกได้มีความสามารถลึกได้ขนาดไหนก็เอาเต็มที่เลยนะฮะ ไม่จำกัดความลึก สวนทุเรียนนะครับใช้น้ำเยอะนะครับผมการลงทุนเนี่ยส่วนมากจะลงทุนสระเนี่ยเยอะนะฮะ เพราะว่าสระใหญ่ๆมันลงทุนเป็นล้านๆนะ กว่าจะขนดินออกกว่าจะนั่นนะครับ ดินบ่อนี้ชั้นกลางชั้นแรกทำง่ายนะครับแต่ชั้นกลางจะทำยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นดินมันปูนะครับ มันพื้นมันค่อนข้างจะไม่ค่อยแข็งรถดำวิ่งยากนะฮะ แต่ดินชั้นแรกมันเป็นดินเหนียวดินลูกรังปนดินเหนียวนะครับก็เลยทำง่ายหน่อย แต่ว่าดินแถวนี้ชั้นล่างทำง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นหินนะครับ ดินชั้นล่างมันจะเป็นกาบๆนะฮะ มันจะทำง่ายกว่าแต่ส่วนมากจะยากชั้นกลางนะครับแต่โดยรวมๆนะครับงานแปลงนี้ก็ทำง่ายนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องสู้น้ำนะครับ ปกติแล้วงานที่ขุดสระเนี่ย เริ่มฤดูกาลแบบนี้นะครับเริ่มฤดูกาลต้นปีอย่างเงี้ยส่วนมากจะสู้น้ำเนี่ยลำบากเหนื่อยเป็นสิ่งที่เหนื่อยมากนะฮะ อะไรที่มันเช้ามาต้องมาดูดน้ำเลี้ยงน้ำเนี่ยมันเหนื่อยนะครับ น้ำมันออกอยู่แต่ว่ามันออกไปเยอะนะมันออกไปเยอะนะครับพอดูดทันอยู่อะนะครับ ถ้าสระลูกไหนเนี่ยน้ำออกเยอะๆเหนื่อยเหนื่อยกระดูดน้ำเนี่ย แต่ถ้าขูดเสร็จมันก็ได้น้ำใช้เลยนะเจ้าของนะ เทคนิคในการขุดสระนะครับสระที่มีน้ำออกเยอะๆนะครับก็ขุดร่องลักษณะแบบนี้ก่อนเลยนะ อันดับแรกก่อนที่เราจะลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็ต้องขุดให้มัน เป็นร่องรอบๆนะครับ ให้น้ำมันโศกนะให้น้ำ เอ็นกลางมันโศกนะ เราจะได้ลงไปชั้นต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวลงชั้นต่อไปแล้วก็ ยกระดับมาหน่อยนึงนะครับ ยกระดับมาหน่อยนึง ก็คูณลักษณะไปได้ลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนไวเบอร์ไวเอ็นนะไวเบอร์ไวตะพังเนี่ยก็5 เมตรก็ไว้ที่หนึ่ง5 เมตรก็ไว้ที่หนึ่งนะครับ ไว้ก็ประมาณเมตรกว่าเมตรครึ่งอะไรเงี้ย เพื่อป้องกัน สระถล่มอะไรได้นะครับ แล้วก็ เอาไว้ตั้งเครื่องหรือว่าไว้ปิดสระปิดอะไรมันง่าย โอเคครับผมถ้าเกิดชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็แฟนเพจนะครับ Boy Excavator ภาษาอังกฤษนะครับ YouTube Boy Excavator ภาษาอังกฤษนะครับ TikTok Boy Excavator ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วน Facebook นะครับ Boy Excavator เป็นภาษาไทยนะครับ โอเคครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ